โย่สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับ ตัวเจ๊เมืองทองนะครับ เจ๊เมืองทองก็มีแต่รอยเล็บที่เอาเข้าไปแกะ ครั้งนี้เพิ่งยังไม่ถึง สองเดือนเลยครับ เจ๊ก็มาปกติจะสองเดือนแล้วมาที อันนี้เดือนกว่าๆนิ้วก้อยที่ไว้เล็บก็มาได้ถึงแค่กึ่งกลางหูนะครับ ตรงรอบนอกนี่ก็ มันไม่จบ โอเค ตอนนี้แซะไปถึง ด้านในแหละเดี๋ยวขอปรับแสงโอเค ก็ที่เราเห็นกันอยู่ อ๋อ ตอนนี้ก็ถึงขอบแล้ว เอ๊ะแต่ว่ามันเป็น มันขาดตอน ก็กำลังเล็งอยู่ว่าจะใช้ส้อมม้วน ให้มันหลุดออกมาทั้งแผ่นเลยหรือว่า จะดูแล้วไม่น่าหลุดทั้งแผ่นอะ เดี๋ยวผมก็ดึงเอาดีกว่า ก็จะโยกจับแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดึงออกมาทั้งอันเลยนะครับ โยกจับแล้วก็ปล่อยโยกจับค่อยๆคีบออกมาทีละมิลนะครับเพราะอยากจะให้มันหลุดออกหมด แต่ก็หลุดไม่หมดนะครับเดี๋ยวดู จะมีข้างในเหลืออีก อ่า เนี่ย เดี๋ยวจะไปดูตรงนี่ไง เดี๋ยวจะไปดูตรงอื่นอีก โอ้ย ก็ลองดูตรงไหนดีอ่าอ่าอ่า อ่า ก็ โอ้ อืม ก็ค่อยๆทำนะครับ อ๋อถึงชิ้นนี้เหนียวมากครับ ถึงขอบแก้วหูด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้จะต้องใช้อันเล็กแล้วงัดเข้าไปครับ อืม คงต้องทำแบบเดิมอะครับ จะใช้ตัวนี้ดึงออกมานะครับ ก็ขยับขยับ เอ้า ขาดตอนซะละหนึ่งอัน ก็ที่ จะได้ไม่เกะกะ ไม่ได้ไม่ได้ มีปัญหาเล็กน้อย เดี๋ยวลองซ่อมแล้วหมุนดีกว่าครับ แต่ไม่รู้เดี๋ยวกลัวจะไปเจ็บแก้วหู โอ้โดน โดนขอบ แต่ไม่ได้โดนแก้วหูดึงออกได้แล้วครับ อ่า ก็
ออกปะ
ออกสิ ออกหมดแล้ว
ไม่
ออกจากขอบแก้วหูด้วย แต่ว่า จะกางมัน โอ้กางไม่ได้อะ ถ้ากางมามันก็จะใหญ่มากเลย เนี่ย อ๋อ กางไม่ได้ฮะ กางไม่ได้
ตามไม่ได้ก็ดู
นี่ไงเดี๋ยวก็จะแกะให้ แกะได้แล้ว นี่ไง โอ้เหนียวดีจริงๆ อ่า อ๋อมันเหนียวติดไปแล้วเหรอเนี่ย ตอนหมุนออกมานี่ดึงผนัง ที่ติดขอบแก้วหูมาด้วย เอาละชิ้นใหญ่มากแล้วกัน อ่ะ นี่ไงเจ๊ดู
เออมันก็มีเนาะ
มีสี่
เออ คิดว่าคันหัวเสร็จแล้วว่าจะมีคืนมี
ก็มันไปติดขอบแก้วหู
ไม่น่า ไม่น่าไม่น่าเร็วเลยเนาะ ตัวเนี้ยเร็วเร็วอะ
ใช่ มันติดขอบแก้วหู แต่ถือว่าน้อยนะ แต่มันคงจะคันเพราะมันไปติดขอบแก้วหู โอเค อันนี้เราก็จะล้างนะครับ
หมดละ
หมดแล้ว เดี๋ยวก็ปัดเล่นให้มันหายคัน ก็ตรงนี้ก็ไขมันเหมือนกันนะครับ ก็เคลียร์ออกมา อันนี้ก็ไขมัน ถ้าอยู่ในรูหูก็เรียกขี้หู แต่พออยู่ข้างนอกเรียกไขมัน จริงๆก็ไขมันกันทั้งคู่ครับ แต่ว่าไม่ได้เหนียวแน่นแบบข้างในอะ เพราะข้างในมันโดนทั้งเล็บทั้งคัตตอนบัดมันก็เลย แน่นขนาดนั้น นี่เราก็ ไม่มีอ่ะ ตอนนี้หมดละ แหมเมื่อกี้ถ้างัดตัวนั้นได้แล้วออกมารวดเดียวเนี่ย มันก็จะดูเป็นชิ้นเดียวใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราจะใช้สำลีปั่นเล่นๆกันแล้ว ก็ขั้นตอนการทำสะความสะอาดหูเนี่ย ช่างแต่ละคนก็มาไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการเหมือนคล้ายๆกันแต่ขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ไม่เหมือนกันนะ บางคนเขาก็ชอบล้างก่อนแล้วก็ค่อยมาแคะ แต่ของผมเนี่ย ชอบที่จะแคะก่อนแล้วค่อยมาล้าง ส่วนผู้ผมก็ไม่ใช้นะครับเพราะว่า อย่างที่เคยบอกผมไม่ชอบเอาผู้ใช้ปนกัน เพราะผมดูว่ามันอาจจะทำให้ติดเชื้อแล้วก็เป็นเชื้อราได้ ก็เคยมีคนแย้งว่าเครื่องมือก็ใช้ปนกัน เครื่องมือเนี่ย ถ้ามันเปลี่ยนได้ทุกหัวผมก็จะทำอ่ะแต่มันทำไม่ได้ถ้าผมทำปุ๊บเนี่ย ลูกค้ายอมจ่ายไหมล่ะ <laughs> ค่าเครื่องมืออ่ะ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นวิธีแช่แอลกอฮอล์เอาครับ และอีกอย่างก็คือเราใช้ตากแดดได้ด้วย เชื้อลงเชื้อราหรืออะไรก็ตายหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องแลกมาด้วยกับ ถ้าเราแช่นานไปแล้วเราลืมเอาออกเนี่ยเกินสักสิบห้านาทีมันก็เป็นสนิมครับ นั้นเครื่องมือผมก็เลยเห็นบ่อยๆว่ามันเป็นสนิมที่มันเป็นเหล็กนะครับ ตอนหลังก็พยายามเปลี่ยนมาเป็นแบบใช้ของหมอก็ใช้ของอลูมิเนียมแต่ว่าไอ้สองอันนั้นเนี่ย มันก็จะมีปัญหาไอ้ตรงที่ โคนมันชอบไปบังแสงและมองไม่เห็นนะครับ ทั้งๆที่มันก็คีบดีนะครับแต่มันบังแสงและมองไม่เห็น เพราะด้วยความใหญ่ของมันนะ อันนี้ก็เลย พยายามแต่งเครื่องมือโอ้โหแต่งเครื่องมือนี่ที่เป็นสแตนเลสนี่โคตรยากเลยอะ ขัดขัดไปจนเหนื่อยอะ อ่า ตอนนี้เราก็ใช้สำลีปั่น ขอบแก้วหูเล่นขอบอะไรเล่นแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เอาตรงนี้ออก ตรงนี้หลังจากโดนขูดแล้วพอโดนน้ำยามันก็ออกง่ายเลยครับ โอเคโอเค โอ้
ทางนี้สจนะมาปะ
ไอ้เงียบเหรอมาตัดไปแล้วตัดไปเมื่อวานนี้เองทำไมอ่ะ
อ่า อืม เอ๊ะ นายกเดยกเขาไม่ได้มาตัดนี่เลย
มาทำไมมาเนี่ยแหละ
อ่า
มันอยู่ใกล้บ้าน
เออเนาะ
อืม อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอ่า โอ้อันนั้นทำอะไรเอาขยะมาทิ้งกัน จริงๆมันไม่ควรทิ้งขยะตรงนี้อ่ะมันไม่ใช่บ้านมันอ่ะ แล้วก็มันไม่ใช่ที่พื้นที่ทิ้งขยะด้วย แล้วขยะในหมู่บ้านน่ะน้องเป็นคน ที่อื่นมา ขยะในหมู่บ้านต้องทิ้งจันทร์พุธศุกร์อย่างเดียวอ่ะ นี่มันวันพฤหัสอ่ะ โอเค อ่า หมู่บ้านผมนะที่อยู่เนี่ยมันมีประธานชุมชนใหม่แล้วกับคณะกรรมการ แต่ปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้เหมือนเดิมก็เลยคือขี้หมากับขี้แมว
คนเอามาขี้ไปเรื่อยแล้วไม่เก็บอะเนาะ
มันประเด็นตรงหมาแมวเนี่ยมันไม่รู้จักหรอกว่ามันขี้ไม่ขี้ยังไง
แกก็เจ้าของมันนะกไม่เก็บ
ถูกต้องไอ้เจ้าของอ่ะที่แย่แล้วก็เห็นแก่ตัว เพราะเขาเลี้ยงแล้วปล่อยปล่อยให้ไปขี้นอกบ้านไม่ให้ขี้ในบ้านตัวเองเพราะตัวเองก็เหม็นขี้
ไอ้คนตัว
อืม แต่ก็คนนี้เขาเห็นพวกนี้เห็นแก่ตัว เอาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเอาไว้เพื่อความสุขของตัวเอง แต่เวลาเป็นขี้เป็นอะไรก็ให้ไปปล่อยไว้ข้างนอก ชอบแสดง power ตัวเองรักหมารักแมวมั่ง รักสัตว์แต่ไม่ได้รักเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเดือดร้อนไงก็เรื่องของเพื่อนบ้าน <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้อีกโอ้ มีเจ้าหน้าที่เทศบาลมาอีก
อันนี้เสียงอะไรวะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเขามาปรับแต่งไอ้เสาที่บอก ซอยเข้าหมู่บ้านอะ
อืม
ไอ้ซอยแปด
หมู่บ้านนี่ก็ของวันชัยไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ใช่
ของใคร
ตอนที่เขาจดทะเบียนของคนอื่น คนทำไม่ใช่อยู่แล้วตอนนี้หมู่บ้านนี้มันไม่ได้เป็นไอ้นี่แล้วมันไม่ได้เป็นนิติบุคคลเป็นชุมชนไปแล้ว เพราะตอนที่เขาจดทะเบียนเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเป็นที่ดินแบ่งขาย
อืม
แล้วก็ในโฉนดไม่มีสิ่งปลูกสร้าง โอเค
มันเป็นเดียวกันกับที่หลังหลังห้องโชว์เลย ที่บ้านน้องเราอยู่อะ
อ่า โอเคตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ ข้างนี้ก็หายคันละแล้วหมดละเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกัน ป้าไปดูข้างนู้นกันดีกว่า ไปดูข้างนู้นกัน อืม เรื่องแจกเงินน่ะแม่ บุญธรรมเขาก็แจกจริงๆนะแม่หมูยอเนี่ย แต่เงินก็อยู่กับเขาอีกตั้งเยอะ
เดี๋ยวขอด้วยเดี๋ยวนะ
จะไอ เขาบอกว่าขอนไม้มีเห็ดเนี่ยลูกหลานไม่ทิ้งยังไงก็เยี่ยมทุกมาเยี่ยมทุกเดือนแหละ ขอนไม้ไม่มีเห็ดเลยระวังอย่างนี้อ่ะมีขอนไม้มีเห็ดแล้วไม่มีเห็ดเดี๋ยวไม่มีคนเยี่ยม เอาไออีก อืมทำไมรูหูข้างนี้มันเล็กกว่าข้างโน้นอ่ะ
เหรอ
อืมก็ดูจากรอยเล็บมันเข้าไปไม่ถึงกึ่งกลางอ่ะ
อืมเล็บเล็บไม่เท่ากันมาก
ไม่รูหูไม่เท่ากัน อืมอ๋อ ก็พยายามจะเปิด ให้แสงมันเข้าไป แคะไม่ได้ละต้องเปลี่ยนอันละ อืมโอ้เหนียวแน่นมาก อ่ามันมันบางอ่ะ ถ้าดึงเนี่ยขาดตอนแน่ แต่ถ้าไม่ดึงก็เกะกะอยู่เนี่ย อืม เพราะต้องการชิ้นใหญ่เนี่ยมันเป็นชิ้นยุ่ยๆออกมาเนี่ยครับ
มีอยู่เที่ยวหนึ่งเร็วๆนะแป๊บเดียวออกหมดเลย
ก็มันครอบหูแล้วมันเหนียวติดกันหมด มันก็แซะหามุมเสร็จแล้วก็เสียบ แล้วก็งัดออกมาเลย อันนี้มันเป็นชิ้นบางๆไง อืม แต่ก็ ภาวนาว่าอย่าให้แน่นเหมือนข้างนู้น เพราะถ้าไม่แน่นเราก็จะเขี่ยออกมาง่ายๆหน่อย เดี๋ยวก่อนเขี่ยมาก่อน อ่า โอเค อืม อ่า ตรงนี้ โอ๊ย จะดุ้งผิดที่รู อืม เจอละ ไออันนี้จะ อ่า ยุ่งยากนิดนึง เดี๋ยวจะดึงออก ต้องใช้อันเล็กนะ อย่าเพิ่งไอตอนนี้นะ นี่ไง ชิ้นเนี้ยทิ่มใต้แก้วหู
เคสแรกเลย
มันก็ชิ้นแค่เนี้ย มันไม่ได้ใหญ่ เดี๋ยวหามุมก่อน โอ้ย มันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวกันเหมือนทุกเที่ยวนะครับ ครั้งนี้ ก็เลยต้องค่อยๆแซะออกมา เนี่ยครับ ดึงออกมาทีละนิดอย่างเงี้ย นี่ไง มันไม่ได้เหนียวไปข้างโน้นนะ เหนียวไปข้างโน้นมันก็ติดเป็นพวงออกมา เดี๋ยวพอมันเหลือเศษๆเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีล้างเอานะครับ เพราะล้างมันเดี๋ยวก็ละลายออกมาหมดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะสามารถดึงออกมาทีเดียวได้ไหม โอ้ ครีมใหญ่ก็ดึงไม่ได้ฮะ จับแล้วก็ปล่อยโยกออกมานะครับจับปล่อยโยกออกมาจับแล้วปล่อยแล้วก็ค่อยโยกออกมานะ ผมไม่ได้ดึงออกมานะครับผมดึงลงจากข้างบนลงข้างล่าง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไม่หลุดอ่าหลุดมาแล้วครับนี่ไง
อืม
โล่งเลยใช่ไหม นี่ไง
อืม
ตอนนี้มันเป็นขอบแก้วหูครับดูว่าเหลืออีกกี่ชิ้น ก็เหลือชิ้นเล็กๆอีกสองสามชิ้นแต่ไม่ได้ตรงติดตรงขอบนะครับ ก็ แต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า หูยังไงมันก็บางอยู่ดีอะ ออกไหม อ่าหลุดไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นสะเก็ดแล้วครับเหลือแต่เม็ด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 เป็นลุยๆไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้ำยาล้างแล้วก็เอาใช้ ตัวเขา ตัวสำลีดูดมันออกมากับความชื้นดีกว่า เอ้าเส้นผมมาเกะกะอีก แทนที่จะเข้าไปในรูหูดันออกมากองนอกรูหูอยู่เนี่ย <laughs> อุ้ยนอ น้ำยงน้ำยาก็ไม่ได้เรื่อง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกาเล่นๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาสำลี ปั่นไอ้ข้างรอบนอกเนี่ยเออไหนๆก็ไหนๆล้างตรงนี้เลยก็ได้อืออืออือ เอาน้ำยาตรงเนี้ยล้างล้างล้าง ออกมากองนอกซะ ก็เดี๋ยวผมจะพันสำลีอันนี้เป็นชิ้นเล็กๆเอาแล้วก็ เราจะไป ดูดความชื้นเอานะครับแล้วก็บีบแน่นๆเลย แล้วก็ ดูดน้ำยาจากตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เอาเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ก็มีไอ้ขี้หูนี่หลุดออกมาแล้วเดี๋ยวผมไปเคาะเอาเศษไขมันออกก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไป นี่ตอนนี้ผมจะเอา เอาสำลีที่ชุบน้ำยาจากรอบนอกไปปั่น ปั่นเล่นๆจริงๆไม่ใช่ปั่นเล่นนะครับปั่นให้ไอ้ที่เป็น เป็น ขี้หูเม็ดเม็ดเม็ดที่มันหลงเหลือเศษนิดๆหน่อยๆเนี่ย พอมันโดนน้ำยาเดี๋ยวมันก็ค่อยๆละลายหรือว่าไหม้ติดออกมาไหม้ว่ะ ไหม้นี่เป็นคำเมืองก็คือละลายนั่นแหละครับ แล้วถ้ามันเป็นเม็ดเล็กเม็ดน้อยมันไม่ละลายมันก็จะติดมากับสำลีนะครับสำลีมันชื้น นี่ไงนี่ไงมัน มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเราก็มาเคาะออกเอา ก็เราจะทำไปถึงขอบแก้วหูอ่ะตอนนี้ถึงละ แล้วก็ พยายามหมุนมันทุกมุมนะครับ สำหรับคนที่ชอบดูขี้หูเจ๊เมืองทองเยอะๆเที่ยวนี้อาจจะไม่เยอะนะครับแถมเพิ่มความยากเข้าไปอีก แต่เดี๋ยวเราจะปั่นสำลีเล่นให้นานๆนะครับแฟนคลับจะได้หายคิดถึงกัน ปั่นสักสามชั่วโมงเป็นไง ส่วนคนที่บอกว่าจะเอาปั่นสำลีอย่างเดียวนั่นนะครับเดี๋ยวก่อนนะ เอาแล้วเจ๊จะหงายมาทำไมน้ำยามันก็หกเลอะเจ๊ดิ เส้นผมอีกแล้วเดี๋ยวเขาจะปั่นให้อะ
สงกรานต์ปิดร้านปะ
ปีซี่ผมต้องไปส่งเมีย สงกรานต์นะวันที่สิบหกอ่ะนอกจากเป็นวันหวยออกแล้วมันเป็นฟุตบอลเชียงรายก็เตะ
เมีย เมียคนที่ไหน
คนพะเยาอ่ะพะเยาเมืองคนงามไม่เคยได้ยินนะ
เออ
พะเยาเมืองคนงาม พะเยาเมืองคนงาม อ่า ใช่ ไอหมูยังมีโรงแรมอยู่ที่นู่นอยู่ใช่ไหม
อืม
ดีดีดี วันหลังนะไปนอนพะเยานี่ไปนอนโรงแรมฟรีไหมเนี่ย
อืม
เออนี่เออนี่ฟรีหรือไม่ฟรี <laughs> ไปบอกแล้วจะไปบอกคนเคาน์เตอร์ว่าไงมาหาเสี่ยหมูครับ <laughs> ไม่ใช่สิ มันจะเรียกผู้จัดการหมูหรือว่าประธานหมู
ไม่รู้
ใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นอันเล็กๆนะครับ เมื่อก่อนนะเคยจะไปรับงานถ่ายรับปริญญาที่ไอ้ พะเยาไง
อืม
แต่พอคิดอีกทีโอ้ไปแล้ว วันหนึ่งได้ห้าพัน ค่าน้ำมันค่าที่พักค่าขี่รถไปอ้อยไม่ไหววะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า <laughs> นึกออกใช่ไหม ยุ่งยากอะ ช่างภาพพะเยามันก็มีนี่แต่ว่า โอ้ช่างภาพพะเยา เห็นหลายงานแล้ว คนเดียวรับสามสี่งานนึกออกไหม
โอ้
แล้วถ่ายเขาไม่ดีอ่ะ เสียชื่อช่างภาพกันหมด แต่ช่างภาพเชียงรายบางคนมันก็ทำนะอย่าง แต่ของผมนี่ผมรับงานเดียวนะอย่างแม่ฟ้าหลวงผมก็รับปีละงานปีละงานอะ แต่ปีนี้ได้ถ่ายสองวันสองงานก็วันละห้าพันห้าพัน
อืม
แต่ไม่คุ้มอ่ะ เพราะว่าผมไปออกเลนส์ใหม่มาเพื่อจะถ่ายงานนี้นี่ หมดไปสามหมื่นเก้าอ่ะ
อ๋อ
อืม เลนส์ที่จะใช้งานเป็นเลนส์วายยี่สิบสี่เจ็ดสิบไง เอาไว้ถ่ายใกล้ถ่ายไกล แล้วก็ถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกดินให้ภาพมันออกมาสวยๆ
แต่ปีนี้ถ่ายไม่สวยนะปีเนี้ย
ใคร สวยสิก็เอาออกไป
ไม่ใช่เพราะพระเทพมันก็ปิดปากกันหมดไง
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายแบบนั้น เข้าไปถ่ายในนั้นไม่ได้ ผมถ่ายตอนที่เขาทำเสร็จแล้ว
อ๋อ
แล้วมันจะอยู่ในช่วงเย็นเนี่ย ไอ้ตรงลานดาวมันจะมีจุดที่สวยๆ แล้วเราก็ไปถ่าย ปีหน้ากำลังคิดว่าจะเพิ่มไฟเพิ่มตัวแฟลชกับตัวแฟลชนี่มันต้องมี softbox อะแต่ถ้าทำงั้นเราขนไปเองลำบากอะเอาโทรศัพท์
เออ
บอกแค่หูอยู่
ฮัลโหลเจ้าว่าไงบ้านไหนบ้านบ้านญี่ปุ่นฮะล่ะ
มีการคุยนอกรอบอีก
แล้วสี่พันอะ
ให้เช่าบ้านด้วยเดี๋ยวเราจะแจ้งเทศบาลไปเก็บภาษี
อ่ะ
ต้องแลเดี๋ยวเราจะไปแจ้งเทศบาลให้เก็บภาษี
อืม
เช่าบ้านเดือนละสี่พันเนี่ยแถวไหนเนี่ย
แล้วก็
โอ้ปะกอยังว่าไม่ไกลแล้วนี่เดี๋ยวนี้ปะกอไม่ไกลนี่
อืม
ไอ้ตรงแถวที่จะไปถึงไอ้เชียงรายคาเซอร์วิสที่ทำยางนั่นน่ะเหรอตรงซอยขวานั้นป่ะ
เลยไปเลยเข้าไปเออหน้าตะวันแดง
อ๋อเอ้าไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ใช่ดูแลอยู่เหรอไอ้
ใช่
ไอ้ลูกสาวอ่ะมันไม่ใช่อยู่แถวนั้นเหรอ
อืม อยู่
แล้วนอกจากดูหอพักแล้วมันทำอะไรอีก
มันก็ไปอยู่โรงงานอะไร
อ้าวโรงงานอะไรอ่ะทำพลาสติกนั่นน่ะ
อืม
อืมอ่าตอนนี้ก็ดูนะครับเดี๋ยวจะขอปั่นสำลีไปเรื่อยๆก่อนอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะทำอันเล็กๆเพื่อความ
มันโทรมาถามมันด้วยว่าห้าร้อยพันอีกไอ้บ้าพวกเนี้ย
หมายความไงมาต่อราคาเช่าอ่ะ
ก็ไม่ตอบมันก็ถามแค่นั้น
แล้วทำไมต้องเป็นเบอร์เราไม่ให้เป็นเบอร์คนอื่น
อ่ะก็เราเป็นเจ้าของไปเบอร์คนอื่นคนอื่น
แต่คนอื่นเขาดูแลไงก็ให้โทรไป
ก็ต้องเราต้องรู้เรื่อง
อ๋ออยากรู้ว่าใครมาทำใช่ไหมเวลาเก็บเงินมาจะได้ไม่อมเงินเราใช่ไหมอะไรแล่ใช้ได้นี่ โอเค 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 ก็เที่ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ขี้หูโดยรวมเดี๋ยวให้ดูก็ได้ แต่มันไม่ได้เยอะเหมือนทุกครั้ง อ่ะ ไป เที่ยวนี้ก็จบ เดี๋ยวดูขี้หูโดยรวมกันครับ ใครชอบก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันได้นะครับ กด
ถ้าคนเขาจะเอาละสี่พันเดี๋ยวเขาก็เอา
ตรงนั้นมัน
ไอ้คนมีปัญญาโอ้
มัน อืม
จะให้พันสองพัน
<laughs> มันเช่าไม่ได้เดี๋ยวบ้านเป็นหลังเลยแค่นี้นะ
มีแอร์ด้วยมีอะไรด้วย
ใช่ กรุงเทพมีหาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ บ๊ายบาย